รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกที่กว้างใหญ่พร้อมให้เธอไปพบ เส้นทางที่ไม่มีวันจบพร้อมให้เธอก้าวไป ยังมีอะไรมากมายให้เรียนรู้ยังมีอะไรมากมายให้ไปเห็นแค่ลองเปิดตาเปิดใจให้มันชัดเจน ให้รู้ว่าโลกเป็นไงชีวิตนี้จะใช้มันให้คุ้มยังไง ก็แค่เธอจะลองเปิดใจออกไปพบโลกใหม่ๆให้ฉันพาเธอไปเอง
สนับสนุนโดยเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Add Friend รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเพื่อนๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กและไปทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ
Add Friend ถูกต้องค่ะ ระวังตัวให้ดีนะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคือไอดอลคนใหม่ของโลกโซเชียลนะคะ จะดังจากโซเชียลไหนนะ Socialcam Facebook Instagram หรือว่าแอปพลิเคชันอื่น
ค่ะ
ๆ นะคะ อย่าชะล่าใจไปค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะไปดึงตัวคุณจากโซเชียลนั้นมาพูดคุยกันในรายการเราแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบแขกรับเชิญของเรานะคะ เข้าสู่ช่วงนี้ก่อนเลย Activity ค่ะ
Activity ของเราในวันนี้คืออะไรคะตินา
Activity ของเราในวันนี้ก็เป็นภาพยนตร์ใหม่นะคะหนึ่งเรื่องคอหนังบูต้องชอบแน่ๆ
อืม
ชื่อเรื่องว่าเร็วทะลุเร็วค่ะ เร็วทะลุเร็ว เป็นอภิมหาภาพยนตร์แอคชั่น เร็วท้าทุกความระห่ำแรงกระหน่ำทะลุขีดความตาย นำแสดงโดยเดี่ยวชูพงษ์ช่างปรุง รับบทนาที action star อันดับหนึ่งคนใหม่ของเมืองไทย และวุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์ รับบทชาญ นักบูเลือดใหม่ที่วงการแอคชั่นต้องจับตามอง นาทีและทานเป็นพี่น้องกัน แต่นาทีต้องยอมทิ้งน้องของตัวเองเพื่อแลกกับข้อมูลคนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าพ่อแม่ของเขา จนนาทีต้องก้าวเข้ามาสู่วิถีแห่งการเป็นนักฆ่าอย่างเต็มตัว วันหนึ่ง เขาได้รับคำสั่งให้ไปคุ้มครองพลอย รับบทโดยเมนิสาชนต้วมสูงเนิน แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนจากคุ้มครองกลายเป็นฆ่าพลอยซะ แต่นาทีก็ทำไม่ลง เหตุการณ์จึงเกิดพลิกผัน นาทีถูกซ้อนแผนให้เป็นแพะในคดีลักพาตัว นั่นทำให้นาทีต้องกลับไปผนึกกำลังกับทาน ช่วยกันสู้สุดชีวิตเพื่อเอาชีวิตรอด พร้อมกับตามล่าหาความจริงว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดนี้ การต่อสู้สุดระห่ำที่มีความแค้นเป็นที่ตั้ง มาพร้อมกับกลยุทธ์การต่อสู้แบบมันสะใจคอแอคชั่นอย่างแน่นอน จะสู้ให้ชนะเราต้องเร็วกว่า แรงกว่า และระห่ำกว่า
โห ตินา น่าดูมาก ๆ เลยอะเล่าตอนจบให้ฟังหน่อยดิ
โอ้โหต้องดูสิคะใช่ค่ะ
เอาเหรอ
และนี่นะคะก็คือ Activity ของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามค่ะ
ลุ้นตั๋วหนังง่ายๆ กับรายการ Ad Friend อาทิตย์ละ ยี่สิบ ใบ เพียงกดไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอดเฟรนด์ ที วี โชว์ หรือ follow Instagram แอด เฟรนด์ ที วี ไฟว์ แล้วแชร์รูปคู่กับรายการเรา โพสต์ใน Facebook หรือ Instagram ของคุณ พร้อมติด Hashtag แอด เฟรนด์ เอส เอฟ Cinema รูปไหนถูกใจ รับตั๋วหนังจากโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ไปเลย สอง ใบ สัปดาห์ละ สิบ รางวัล ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เท่านั้น ห้ามพลาดเนื้อจ๋า สนับสนุนโดยเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาว
เติมความหวานให้ช่วงเวลาดีๆของคุณ โดยน้ำตาลมิตรผล
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเป็นมิตรกับมิตรผลค่ะ วันนี้นะคะพี่อาร์ตให้ตินามาช้อปปิ้งเพื่อที่จะไปทำอาหารเย็นกันนะคะ อุ้ย
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ พอดีว่าไม่มีอะไรค่ะตินาแค่จะเลือกซื้อน้ำตาลเฉยๆ
โอ้โห เรื่องน้ำตาลต้องถามผมเลยครับ
แล้วอย่างนี้ตินาจะเลือกน้ำตาลยังไงคะคุณ
เรียกผมว่านายเป็นมิตรก็ได้ครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำตาลทรายเลยครับ ผมจะอาสาพาไปแนะนำขั้นตอนการผลิตน้ำตาลทรายขาวแบบธรรมชาติ เพื่อจะได้เปลี่ยนความคิดของทุกคน ที่เข้าใจว่าน้ำตาลทรายขาวใช้สารฟอกขาวไงล่ะครับ
อ้าว แล้วจริง ๆ แล้วน้ำตาลทรายที่มีสีขาวเขาไม่ได้ใช้สารฟอกขาวเหรอคะ อย่างนั้นตีน่าก็เข้าใจผิดมาตลอดนะสิ
ไม่ได้ใช้ครับตินา น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ผลิตจากอ้อยธรรมชาติ เดี๋ยวนายเป็นมิตรจะอธิบายให้ฟังครับ เริ่มจากการนำอ้อยไปสกัดในหีบสกัดน้ำอ้อย กรองน้ำเชื่อม แล้วนำมาต้ม เคี่ยว และปั่นจนได้น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์มิตรผลนี่เองครับ
จริงเหรอคะ อย่างนั้นตินาก็มั่นใจได้แล้วว่า น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ถุงนี้ สะอาดปลอดภัยไม่ใช้สารฟอกขาว
ถูกต้องแล้วครับตินา
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายเป็นมิตรมาก ๆ เลยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ตินาจะไปเดินเล่นที่ตลาดละลายซับนายเป็นมิตรไปด้วยกันนะคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวนายเป็นมิตรไปด้วย
เติมความหวานให้ช่วงเวลาดีๆของคุณ โดยน้ำตาลมิตรผล
ตื่นตาตื่นใจมากเลยอะตีนาขอบคุณมากนะที่พาบ้านยักษ์อะเหมือนในการเป็นเด็กครั้งเลยอะเดี๋ยวก่อนแล้วแขกรับเชิญของเรามีอะไรเกี่ยวพันกับบ้านยักษ์ไหมคะ
ก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
มากความสามารถมากๆเก่งทั้งร้องเพลงแต่งเพลงก็เก่ง beatbox ก็ได้ด้วย
แล้วเกี่ยวอะไรกับบ้านยักษ์วะ
เดี๋ยวให้เขามาอธิบายเองดีกว่า
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะ
ที่สำคัญเขาเป็นคุณครูตีนาด้วย
อ๋อเหรอ
ขอเชิญพี่วิทย์พี่แวนจากวง Double Tap ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพูดได้ไหมคะหรือว่าเอ่อ beatbox ได้อย่างเดียวคะ
พูดได้ฮะ
พูดได้นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าใครเป็นใครบ้างคะ
ชื่อมิตรโมสดาราครับศิลปินวง Double Tap ครับ
ครับผมหมดแวนครับจากวง Double Tap เหมือนกันครับผม
แล้วทั้งคู่สองคนเนี่ยรวมตัวกันเป็น Double Tap ได้ยังไงคะ
เจอกันที่ร้านแห่งหนึ่งที่เอกมัยครับ
ค่ะ
ขึ้นไปแสดงด้วยกันก็เลยรู้จักกันตั้งแต่
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
แล้วเริ่มต้นทำไมถึงรู้ว่าตัวเอง beatbox ได้อะ
ไม่รู้ว่าเรา beatbox ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าที่ที่ทำไปถูกหรือเปล่าด้วยเพราะตอนนั้นไม่ไม่มี YouTube แต่ทำแล้วคนเฮอ่ะก็แปลว่าเราสำเร็จในฐานะ entertain อ่ะ
ทำไมถึงชอบ beatbox คะทั้งที่การแสดงบนเวทีมีตั้งหลายอย่างร้องเพลงทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
นอกจาก beatbox แล้วอย่างอื่นผมห่วยหมดเลยฮะ
นี่เขาเป็นแชมป์
อ๋อ
Rap Battle
อ๋อ
สี่สี่ปีซ้อน
อุ้ยตายแล้ว
คือก่อนหน้า beatbox
ใช่
เป็นแรปเปอร์มาก่อน
ใช่เป็นแรปเปอร์แล้วก็เป็นแชมป์ Scratch ดี เจ อ่ะ
แล้วก็เลยเป็นที่มาของการเป็น beatbox
แล้วก็แล้วก็มันอยู่ในสายของฮิปฮอปนะครับเขาก็ไปค้นคว้าว่าก็มี B-boy กับ beatbox
อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะเห็นวง Double Tap มีซิงเกิลออกมาชื่อเพลงว่า Six Pack ในเพลงพูดถึงอะไรคะ
เราเกริ่นกันก่อนดีกว่าว่าทำไมจากวง beatbox ถึงมาเป็นมาออกซิงเกิล
เออทำไม
นอกจาก beatbox เนี่ยเราเราชอบดนตรีทุกอย่าง
ค่ะ
บนโลกใบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแต่ beatbox แล้วเราอยากเอาเสียง beatbox เนี่ยมาใส่ในเพลงซึ่งเพลงแรกที่เราทำก็คือเพลงหน้าแก่นะครับ
หน้าแก่ feat featuring กับ
featuring กับทัพทีม วี อาร์ โซ
อ๋อ
ยอดวิวถล่มทลาย
เจ็ดเจ็ดล้านแล้ว
เจ็ดล้านแล้วครับพอจากหน้าแก่เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลุยกันอีก
ต้องลุยกันอีก
ฮะแล้วเราก็เลยเอาเพลง Six Pack มา ทำอีกครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะซิงเกิลนี้ feat กับใครดีอยากได้ดาวตลกที่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ทีนี้เราก็เลยเอาเอาท่อนที่เราแต่งมามานั่งฟังกันว่าเมื่อความพอดีไม่เคยดีพอก็เลยนึกได้พร้อมกันว่าเป็นหน้านักคอม
และตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ Double Tap ทำมาทั้งหมดกี่ซิงเกิลแล้วคะ
ก็จะมีวอนเธอฟังครับตัวแรกเลย แล้วก็เป็นหน้าแก่ซิกแพคแล้วก็ลงมาใต้ดินอีกก็คือ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ก็ไม่มีอะไรมาก
ยังยังไม่
ดูแล้วกรี๊ดมากเลยตรง
อันนี้แต่งหญิงนี่นา
ใช่
แต่งหญิงสองคนเลย
ก็ไม่มีอะไรมากมันอยู่ในกระแสจริง
เมื่อความพอดีไม่เคยดีพอที่มันจะทำให้ใครสักคนพอใจ ไอ้เท่าที่มีก็มีไม่พอที่เกิดความคิดว่าตัวฉันควรทำไงที่ยายายา
แล้วเมื่อไหร่พวกพี่ๆจะออกซิงเกิลใหม่ให้แฟนๆได้ฟังล่ะคะ
อืมซิงเกิลใหม่นะฮะ ถ้าตามเรื่อยๆนะครับในแฟนเพจของ Double Tap เนี่ย เราก็จะบอกได้เลยว่าประมาณกลางเดือนมกรา
วันที่ สิบห้า มกราครับ
ฮะ
จะเริ่มจะเริ่มโปรโมทตามตามวิทยุ
แต่แต่ก่อนครูมิตรเป็นครูสอน beatbox ที่นา และครูมิตรก็บอกว่าเดี๋ยวครูจะไปออกซิงเกิลแล้วนะเราจะได้ถามว่าใครทำให้ทำเองหมดเลยเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวก่อนปิดเบรกนี้คุณผู้ชมคะให้ Double Tap เขาทำเพลงให้ Add Friend กันสักหน่อยดีกว่านะคะ
จัดไป
one two three four
อยู่กับ Add Friend ตินาแล้วก็อาร์ตสองคนรวมกัน โอ้โหจัดอยู่กับแวนมิดแล้วก็มิดแวน Add Friend ดูกันให้ดี yes I can
Add Friend.
มาดรีมเวิลด์ทั้งทีนะคะ เราก็มาเล่นเครื่องเล่นกันเนอะพี่ยาเนาะ
เดี๋ยวมีใครห้ามแขกรับเชิญเราไหมช่วยช่วยห้ามพวกเขานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าวันนี้มาดรีมเวิลด์ขนาดนี้ไม่เล่นเครื่องเล่นมันก็กระไรอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะเล่นกันแค่สี่คนไม่ได้มันไม่สนุกเรามีแขกรับเชิญเพิ่มเติมด้วยนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องนะโมโอเค
สวัสดี
ค่ะ มาแนะนำตัวกันสักหน่อยดีกว่าค่ะว่าใครเป็นใครบ้างเริ่มจากน้องผู้หญิงเลย
ชื่อเจนนี่ฟิโลเมนาค่ะ ในเรื่องนี้แสดงเป็นแคทค่ะ
ครับผมก็ไบรอันริชาร์ดกาตันนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออดัมซิมาในเรื่องชื่อสตีฟครับ
หนังนโมโอเคเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระฝรั่งนะครับ ก็โดนฟ้าผ่าครับ ก็ลืมอะไรหมดเลยครับ ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่
แล้วหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ ก็จะมีผสมหลายหลายอย่างครับ ก็มีเรื่อง comedy ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น comedy อะค่ะ จะตลกมาก แล้วก็จะมีเรื่องแบบย่อๆเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบมีแบบโรแมนติกด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
และ แล้วทำไมต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้คะ
เราก็อาจจะได้แบบข้อคิดอะไรกลับมาครับแบบโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยฮะก็ไปดูหนังครับแล้วก็แบบได้ความสนุกได้ข้อคิดอะไรมาเยอะเลยครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากสำหรับทุกท่านเลยมันมันเป็น comedy แต่โซนโซนเกี่ยวกับธรรมะด้วยครับ
อย่าเสียเวลาไปใหญ่คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามีผู้ร่วมสนุกกับเราถึงเจ็ดคนด้วยกันเราไปเล่นเครื่องเล่นกันเลยดีกว่ากติกาคือเอ้ยกติกาคือ
เครื่องเล่นแรกนะคะเราจะเล่นกันที่แรปเตอร์นั่นเองค่ะทุกคนจะได้แก้วพร้อมปริมาณน้ำในแก้วที่เท่ากันแล้วขึ้นไปเล่นแรปเตอร์ลงมาใครเหลือน้ำน้อยที่สุดสามคนสุดท้ายไม่ได้ดาว
อ่า Are you understand? ไปเลย
พี่บอกเลยนะเนี่ยมันทางของพี่
มาเลยมาเลย เรามาวัดอันดับกันเลยดีกว่านะคะว่าน้ำในแก้วของใครสามอันดับที่เหลือน้อยที่สุดเขาผู้นั้นจะไม่ได้คะแนนสักคะแนนเดียว
เราเริ่มจากแก้วที่น้อยที่สุดดีกว่าค่ะคือแก้วนี้นะคะ
เจนี่ แก้วที่สองอันนี้ ไรอัน และสุดท้าย
แก้วที่สามนะคะ
บวชเว และภารกิจต่อไปนะคะนั่นคือเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Super Splash นั่นเองกติกาจะเป็นยังไงมาเลย ทุกคนนะคะจะได้กระดาษคนละหนึ่งใบซึ่งกระดาษนี้เนี่ยจะมีรูปดาวด้วยแล้วขึ้นไปเล่นเกม Super Splash ด้วยกันนะคะก่อนจะดิ่งลงมาให้ถือกระดาษไว้เหนือศีรษะดาวของใครหมึกไหลย้อยเยอะที่สุดสามคนแพ้ไปเลยพวกเราพร้อมไหม
ไม่
พร้อมไหมคะ
ไม่
Are you ready?
Yeah.
สอง สาม
มันมาแล้ว It's okay. Everything is
ตัวผมมาไม่เท่าไหร่ครับ แต่ไอตัวดีเจที่นั่งข้างๆผมโอ้โหตะโกนแก้วหูแทบแตก
ก่อนจะมานับดาวภารกิจนี้นะคะ ภารกิจที่แล้วใครแพ้ยกมือขึ้น สาม คนนะคะ และที่เหลือเราทั้ง สาม คนจะได้ดาวไปหนึ่งคนละหนึ่งดวง และภารกิจนี้ใครจะได้ดาวเพิ่มเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาของแขกก่อนดีกว่า
อ่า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 
ไม่ได้เลยสักดวงนะคะเพราะเปียกหมดเลย พี่แวนดีกว่า
อันนี้ไม่เหลือครับมันจะไปเหลือได้ไงครับ อันเนี้ยเอาเอาบังตลอดเลย
ทำไมร้ายล่ะอยู่อ่ะมาทางด้านฝั่งของน้องเจนนี่มาดีกว่าเหมือนจะขี้โกงนะอยู่มีแปดดวง สุดท้ายก็เปียกทั้งหมดทั้งมวลนะคะ และไรอันโอ้แฉะเลยดีกว่านะคะ และสุดท้ายอดัมเลวินของดิฉัน
ก็เปียกเหมือนกันนะคะ
ไม่เหลือค่ะ และสุดท้ายของตีนาและอาร์ตเป็นไง
ของที่น่าเหลือดวงนี้ค่ะ สีม่วงค่ะ
อ่า
แล้วของพี่อาร์ตล่ะคะ
ของเขาเหลืออย่างละครึ่งดวงอ่ะรวมกันได้ไหมอ่ะอ่าถือว่ารอดถือว่ารอดถือว่ารอด
ค่ะ
และเราสองคนนะคะ ถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะได้ดาวเพิ่มมาแก
เย้
และผู้แพ้ของเราจะต้องโดนทำโทษโดยการขึ้นไปอยู่บน
Sky Coaster นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Sky Coaster ค่ะ ไป
โอเคครับอตอนนี้เรามีเหตุการณ์หนึ่งนะครับสำหรับผู้แพ้ของเราในรอบที่แล้วคืออดัมครับผม อดัมตอนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรครับผม
กลัวความสูงครับ
เป็นภาษาอังกฤษว่า
กลัวความสูงนะครับ ก็ไม่เป็นไรอดัมแมนแมนคุยกันพี่อาร์ต
ฮะ
พี่อาร์ตรับสิทธิ์แทนอดัมไปเลย
ฮะ
Thank you.
ฮะ
ไม่ต้องหาแล้วไป
เฮ้ยแกมันโอเคเว้ยมันโอเคมา
โอ้ยสนุกสนานกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมกับ Add Friend วันนี้เดี๋ยวให้ทั้งหมดทั้งมวลพูดถึงความรู้สึกในวันนี้สักหน่อยดีกว่าค่ะเจนนี่เป็นไงบ้างลูก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกมากค่ะ
อาจารย์ how are you about today?
ดีมากเลยครับ
ไรอันค่ะ
ครับก็สนุกมากเลยครับก็ตื่นเต้นเดียว
พี่มิตรพี่แวนล่ะคะ
วันนี้นะครับก็ได้ประสบการณ์นะครับไส้เลื่อนไหลนะครับ เครื่องเล่นแต่ละอย่างเนี่ยทำเอาเครื่องในปิ้นเลย สนุกมากครับ
ก่อนจากกันนะคะก็ให้วง Double Tap ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ตอนนี้เรามีซิงเกิลชื่อว่า
Six Pack นะครับ Double Tap featuring กับนาคอมนะครับ
ก็ฝากติดตาม subscribe ช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า Double Tap เว้นวรรค Beatbox subscribe ด้วยนะครับ
อย่าน้อยหน้าเขาค่ะ ทางฝั่งนโมโอเคฝากหนังบ้างดีกว่า
หนังเรื่องนโมโอเคนะคะจะเอ่อเข้าแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหนังที่สนุกมากเลยนะคะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับพระค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวนะคะ เกี่ยวกับมันฮาด้วยอะค่ะ ใช่อดัมอดัมฝากฝาก
You know, it's it's really fun. It's a great comedy, great actor. So I just recommend everyone to come and see.
นะโมโอเคครับ สนุกสนานเฮฮาครับ ได้ความรู้ครับ แล้วก็ซิกแพคครับผม
อันหลังน่าดูที่สุดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ และต้องขอบคุณเสื้อสวย ๆ ด้วยจาก Rip Curl ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวย ๆ นะคะ ที่ Dream World ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ มันฟันเวอร์มา หก จ่าย ห้า ค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ด้านล่างเลยค่ะ
ติดต่อสื่อสารกับพวกเราได้ สอง ช่องทางเหมือนเคยนะคะ ไอ จี Instagram ที่ at friend ที วี ไฟว์ ค่ะ แล้วก็ facebook dot com slash at friend ที วี show ค่ะ
และพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Add Friend ทุกวันศุกร์เที่ยง ยี่สิบห้า ทางททบห้าค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับ Add Friend โอเค cut
จบแล้วค่ะ